ตอนที่หนึ่ง ปี สองพันห้าสิบเก้า สงครามและการรั่วไหลของนิวเคลียร์แพร่กระจายไปทั่วโลก ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต และอารยธรรมถูกทำลาย ความรู้สามารถส่งต่อกันได้ด้วยการเล่าปากต่อปากเท่านั้น สัตว์ประหลาดออกอาละวาด อารยธรรมมนุษย์ใกล้พังทลาย อึก ไอ้พวกสัตว์ สามวันสามคืนแล้วนะ ไล่งับหาอะไรนักหนา เข้ามา อ้า อ้า ออกไป ออกไป สัตว์ประหลาดล่ะ ต้นไม้ ใบหญ้า ที่นี่ที่ไหน มือฉัน ทำไมเล็กขนาดนี้ ใบหน้าก็ ดวงดาวสีน้ำเงิน ไม่มีต้นไม้ใบหญ้าตั้งนานแล้ว อากาศบริสุทธิ์แบบนี้ก็เคยได้ยินแต่คนแก่เล่าถึง ที่นี่ไม่ใช่ดาวสีน้ำเงินแน่ๆ ฉันทะลุมิติมาดาวดวงอื่นเหรอ มาแล้วเหรอ มีคนอยู่ที่นี่ด้วย ที่ดวงดาวสีน้ำเงิน ผู้คนเพื่อเอาตัวรอดแล้วทำแม้กระทั่งเข่นฆ่ากันเอง ไม่รู้ว่าที่นี่จะเป็นยังไง ร่างกายฉันตอนนี้ก็อ่อนแอซะด้วย ถ้าเทียบกับสัตว์ประหลาด คนยังน่ากลัวกว่าซะอีก ต้องระวังไว้ก่อน อืม ฉันมาแล้ว เสียงมาจากทางนั้น นั่น จู มารโลหิต ฉันนักพรตห้าวเสวียน วันนี้จะขอกำจัดนายให้สิ้นซาก เฮ้อ เราทั้งสองเผชิญด่านเคราะห์ระดับสามด้วยกันทั้งคู่ ใครจะอยู่ใครจะไปมันก็ยังไม่แน่ จะตายยังปากดี ไม่เจียมตัวเลย ภาพนี้หรือว่าจะเป็นผู้ฝึกเซียนในตำนานที่คนแก่ชอบเล่ากัน โลกนี้บำเพ็ญเพียรได้ โลกนี้บำเพ็ญเพียรได้ เหวอ เทพเซียนสู้กัน เคราะห์กรรมตกที่ชาวบ้าน ถ้าโดนเห็นเข้าละก็อาจตายไปโดยไม่ทันรู้ตัวก็ได้ แฮะ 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 บ้านคน ต่อให้ทะลุมิติมาอยู่โลกฝึกตน ใจคนคงไม่แตกต่างจากโลกอนาคตบนดวงดาวสีน้ำเงิน คนที่นี่จะเป็นมิตรหรือศัตรูก็ยังไม่รู้ อาจมีคนที่ดุเหมือนสัตว์ร้ายต้องระวังตัวไว้ก่อน ที่แท้ก็เป็นวัดที่ถูกทิ้งร้างไม่มีคนอยู่ อะฮัม มี ใครกันคือผู้มาเยือน แย่ละ ทะลุมิติมาไม่มีมีดติดตัวมาเลย แต่ผู้ฝึกเซียนสองคนที่สู้กันอยู่ข้างนอก สะบันภูเขาสะเทือนขนาดนั้น ผู้เฒ่าท่านนี้กลับดูนิ่งสงบ เขาอาจจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของยุคนี้ก็ได้ ถ้าได้เขาเป็นอาจารย์เราก็จะมีผู้อุปถัมภ์ มีคนให้พึ่งพา ฉันไม่อยากหัวเดียวกระเทียมลีบ กินอาหารไม่ครบสามมื้อ วิ่งหนีไปทั่วเอาชีวิตรอดไปวันๆอีกแล้ว ท่านผู้เฒ่า ท่านคือผู้ฝึกเซียนในตำนานใช่ไหม ได้โปรดรับผมเป็นศิษย์ด้วยเถอะ ลูกหลานบ้านใครกัน อายุอานามไม่น่าเกินเจ็ดถึงแปดขวบ ดูทีวีมากไปละสิเนี่ย ครอบครัวล่ะ ผมกำพร้าครับ เฮ้อ ไฟฟ้ากระตุกอีกแล้ว โชคดีที่ช่วงเย็นๆไม่ค่อยร้อน พลังงานที่เขาปลดปล่อยออกมาลดลงแล้ว แบบนี้เขาคงไม่ฆ่าฉัน แต่กำลังลังเลว่าจะรับฉันเป็นศิษย์ดีหรือเปล่า มนุษย์ที่อยู่ล่างภูเขามีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะอันตรายเหมือนบนดวงดาวสีน้ำเงิน ไม่ว่ายังไงก็ต้องดึงดันที่จะอยู่ ไม่อย่างนั้นร่างเล็กๆนี้ไม่มีทางเติบโตได้แน่ ขอเพียงได้ร่ำเรียนวิชาจากท่าน ให้ผมทำอะไรผมก็ยอมครับ ได้โปรดสงเคราะห์ด้วย เฮ้อ ฉันคือผู้ขี่กระเรียนป่าเซียนหยุน อีกไม่นานก็ต้องขึ้นสู่ภพเบื้องบนแล้ว แต่เห็นแก่นายที่มีปราณและกระดูกอันวิเศษ วาสนาบันดาลให้พานพบ จะชี้แนะสักเล็กน้อยก็แล้วกัน ขอบคุณครับอาจารย์ ชื่ออะไรล่ะ หลิวโม่ครับ ไล่ออกไปตอนนี้คงไม่ปลอดภัย กล่อมเอาไว้ก่อนดีกว่า รอให้พ่อแม่มารับกลับ ชื่อของอาจารย์ล่ะ ฉันมีฉายาว่านักพรตเสวียนหยาน ว้าว แค่ชื่อก็ดูร้ายกาจแล้วครับ อาจารย์ ผมนั่งแบบนี้มาเดือนกว่าๆแล้ว เมื่อไหร่จะสอนวรยุทธ์ให้ผมสักที เอาอีกแล้ว อาจารย์บอกแล้วไง รอนายเรียนรู้วิถีการหายใจจนบรรลุมีหลิงชีเสียก่อน ถึงจะเริ่มเรียนวรยุทธ์ได้ ผมก็เรียนรู้จนมีหลิงชี่แล้วนี่ไง แถมตอนนี้ถึงไม่ใช้วิถีการหายใจ หลิงชี่ในร่างกายก็เพิ่มขึ้น อะไรนะ ฉันแค่สอนวิธีหายใจเฉยๆ แต่เขาบ่มเพาะหลิงชี่ออกมาได้จริงๆ ฉันฝึกมาทั้งชีวิตยังไม่มีไอ้ของแบบนี้ออกมาเลย ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ไอเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา คงหลอกต่อไปไม่ได้ คิดออกแล้ว เอาหนังสือสองเล่มที่เก็บมาให้เขาไป อาจจะถ่วงเวลาได้อีกระยะหนึ่ง ตำราโอสถ วิชาสู้เทียนถูหน้า อาจารย์ วิชาสถานโลกสองเล่มนี้ให้ผมจริงๆเหรอ อืม สิ่งที่อาจารย์สอนได้อยู่ในนั้นหมดแล้ว หนทางที่เหลือนายต้องพึ่งพาตัวเอง ขอบคุณครับ นานขนาดนี้แล้วยังไม่มีใครมาตามหา คงเป็นเด็กกำพร้าจริงๆ ในช่วงชีวิตสุดท้ายของฉัน มีเด็กคนนี้มาอยู่เป็นเพื่อน นับเป็นเรื่องที่ดีเหลือเกิน สิบปีต่อมา หลุมศพของนักพรตเสวียนหยาน อาจารย์ นับแต่ท่านขี่กระเรียนไปทิศตะวันตกเมื่อสองปีก่อน ศิษย์ได้ตั้งใจฝึกฝนวิชาบัดนี้เข้าสู่ขั้นหยวนอิงแล้ว ตัดสินใจลงจากเขาไปสั่งสมประสบการณ์จึงมาเพื่อลาอาจารย์โดยเฉพาะ อาจารย์บอกว่าแหวนหยกที่ทิ้งไว้ให้นี้เป็นสัญลักษณ์ของนักพรตสวรรค์ ผมจะรักษามันเป็นอย่างดี ศึกของผู้ฝึกเซียนเมื่อสิบปีก่อนยังอยู่ในสมองผมไม่เสื่อมคลาย โลกนี้มีผู้แข็งแกร่งมากมายนัก ถึงแม้ว่าการไปครั้งนี้จะแอบกลัวอยู่นิดหน่อย ขั้นหยวนอิงไม่ได้สูงส่ง แต่ถ้ายังอยากใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไป ต้องเป็นผู้แข็งแกร่งให้ได้ สามนาทีต่อมา เขตเมืองเทียนหยวน นีนี่ คิ นีนี่ของผม ลาลาลา ดาบ ฟิว พลังขั้นต่ำที่สุดในการบังคับกระบี่บินคือระยะจู้จี้ แต่เด็กคนนี้ใช้ได้เรียบนิ่งอย่างกับเดินบนดิน อย่างน้อยๆต้องระยะจินตาน ลำแสงดาบนั่นอย่างน้อยก็ต้องหยวนอิงแล้ว ตอนหกขวบฉันยังเล่นโคลนอยู่เลย แต่เขาหกขวบเป็นหยวนอิงแล้ว แถมขี่กระบี่ปราบปีศาจด้วย ภพเบื้องล่างน่ากลัว เพิ่งจะระยะหยวนอิง เราก็เลือกจะลงจากเขาเร็วเกินไปหรือเปล่า
นี่พี่ชายมายืนอยู่นานแล้วนะ จะเล่นมั้ยเนี่ย
เล่นเหรอ เอ่อ ผู้อาวุโสหญิง คนเช่นนี้มีมากมายหรือเปล่า
อ๋อ เซียนสาวนี่นี่น่ะเหรอ ประเภทนี้มีเยอะเลยล่ะ ตอนนี้ก็ฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมือง ก็เป็นแนวนี้หมด
มากมายขนาดนั้น มีแต่พวกยอดฝีมือจริงๆด้วย ต้องระวังตัวห้ามมีเรื่องกับใคร ไม่อย่างนั้นอนาถแน่
ที่นี่ราคาถูกนะเน็ตก็เร็ว เว็บอะไรก็มีอยากหาอะไรก็หาได้เลย
อยากหาอะไรก็หาได้ งั้นเอาครับ
ได้เลย ขอบัตรประชาชนหน่อย ตาดูโง่ แต่ก็หล่อดี ต้องแอบดูในบัตรประชาชนว่าบ้านอยู่ไหน แล้วแอบไปเจอบ่อยๆ ไม่แน่อาจจะ
บัตรประชาชน อะไรล่ะนั่น ผู้ฝึกเซียนของโลกนี้ต้องมีบัตรแสดงตัวด้วยเหรอ
ไม่มีหรอ
อืม
ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ต้องเพิ่มเงินสองชั่วโมงยี่สิบหยวน
ได้ครับ
ห้องนี้ค่อนข้างเป็นส่วนตัว นายอยู่ตรงนี้แล้วกัน ถ้ามีคนมาขอตรวจบัตรก็หัวไวหน่อย อย่าสร้างปัญหาให้ฉันเชียว
ขอบคุณผู้อาวุโส ว่าแต่เจ้าสิ่งนี้ใช้ยังไง
อะไรเนี่ย มุกเก่าชะมัด แกล้งทำเป็นให้ฉันสอนเพื่อจะได้ใกล้ชิดงั้นเหรอ เห็นแก่ที่นายหล่อยอมเล่นด้วยก็ได้
สิบนาทีต่อมา
ใช้เป็นแล้วใช่ไหม ค่อย ๆ เล่นไปนะ มีอะไรก็เรียกฉัน
ครับ ต้องลองหาดูว่าผู้ฝึกเซียนของโลกนี้มีแบบไหนบ้าง แม่เจ้า แข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ แค่นี้เองเหรอ ด่านเคราะห์เซียน นี่ฉันเป็นแค่ลูกเจี๊ยบที่ผจญภัยในโลกกว้าง อีกไม่นานก็ต้องถูกกระทืบตายใช่ไหมเนี่ย ทำไงดี กลับขึ้นเขาไปบำเพ็ญต่อคนเดียวเหรอ แต่แบบนั้นมันช้ามาก หนทางฝึกเซียนยากเหมือนปีนขึ้นสวรรค์ ก่อนหน้านี้มีอาจารย์คอยชี้แนะ แต่ตอนนี้อาจารย์ไม่อยู่แล้ว จริงสิ อาจารย์ไม่อยู่แล้ว เราก็แค่หาอาจารย์ใหม่ คนสมัยนี้ชอบแบ่งปันประสบการณ์ลงในเน็ต อาจมีบางคนที่ยอมชี้แนะฉันก็ได้ เมื่อกี้ผู้อาวุโสหญิงท่านนั้นบอกว่าในติ๊กต็อกมียอดฝีมือมากมาย แถมยังช่วยฉันเปิดบัญชีแล้วด้วย ลองดูสิ คลิกคลิก มียอดฝีมือที่ร้ายกาจเต็มไปหมดเลยจริงๆ แถมยังมีคนมาชี้แนะแลกเปลี่ยนกันด้วย สะดวกจริงๆ เอาล่ะ ลองถ่ายให้ยอดฝีมือเหล่านั้นมาแนะนำเราบ้างดีกว่า เฮ้อ ยอดฝีมือทุกท่าน รบกวนรับชมการควบคุมพลังของผมว่ามีปัญหาตรงไหน จุดไหนควรแก้ไข แล้วก็เพิ่งเริ่มฝึกเซียนตอนอายุแปดขวบ ช้าไปหน่อยหรือเปล่าครับ จะมีคนเห็นไหมนะ พวกเขาอยากชี้แนะเราไหม ติ๊ง
สหายติ๊กต็อก ฉันเพิ่งผ่านด่านเคราะห์มา ฝึกเซียนตอนแปดขวบช้าไปสักหน่อย แต่ฉันชี้แนะนายได้
มีจริงด้วย ก็ดูกันมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนจบของตอนที่หนึ่งนะ ตอนที่หนึ่งค่อนข้างยาวมาก เอ่อ ตอนที่สองผมน่าจะอัดก่อนนะ ประมาณ สองสาม วันอาจจะลงให้ดู ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เอ่อ มันเป็นกำลังใจที่ดีมากเลย ถึงยอดวิวจะน้อยก็เถอะนะ เฮ้อ ไปละ บ๊ายบาย กด Subscribe และกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย